สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซลล์น้องบูเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาการขายมิตซูบิชิรุ่งเจริญสาขาพระรามสองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ น้องบูก็ขออนุญาตแนะนำนะคะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องส่งมอบนะคะสำหรับส่งมอบรถยนต์ป้ายแดงนะคะ กับมิตซูบิชิรุ่งเจริญสาขาพระรามสองค่ะ ห้องส่งมอบของเรานะคะก็จะมีแยกมาจากตัวโชว์รูมนะคะ ก็คือแยกเป็นสัดส่วนนั่นเองนะคะ ห้องของเรามีการพ่นฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกวันนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจถึงความปลอดภัยห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะคะ ห้องส่งมอบของเรานะคะ ก็มีแอร์เย็นๆนะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะอ่ะกลับมาที่ตัวรถนะคะ วันนี้น้องบูก็จะเอารถไปส่งมอบให้ลูกค้าคุณทวัชชัยนาสุบินที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ กับ มิตซูบิชิไททันแคปเตี้ยนะคะ ตัวหน้าใหม่ค่ะ ตัวนี้นะคะมากับโปรแม็กซิ่งค่ะ ตัวนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่งแม็กซิ่งให้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าค่ะอ่ะ มาดูนะคะตัวรถนะคะว่ามีแถมอะไรบ้างนะคะ อ่ะ อันดับแรกเลยนะคะก็จะเป็นล้อแม็กนะคะขอบ สิบแปด พร้อมยางนะคะ ตัวนี้ฝาครอบดิสเบรกน็อตล้อลูกค้าเลือกสีเองเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้แม็ก ที อี นะคะ อ่ะ ยางนะคะอยู่ที่เบอร์ เดี๋ยวนะ สองสามห้าสี่สิบนะคะยางหน้านะคะ ตัวนี้อ่าแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ข้างหน้า เก้าจุดห้า ข้างหลังจะเป็น สิบจุดห้า นะคะอ่ะหน้าหลังนะคะ ข้างหลังยางนะคะจะเป็นเบอร์ สองหกห้าสามห้า นะคะ นี่เลย แม็ก ที อี สวยๆนะคะ มาพร้อมกับตัวค้ำหลบป้ายนะคะ ตัวนี้เราก็แถมพิเศษให้ลูกค้าเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถ มิตซูบิชิอ่าไททันกับน้องบูนะคะ ถ้าเป็นโปรแม็กซิ่งเนี่ยน้องบูจะแถมตัวนี้ให้พิเศษอยู่แล้วทุกคันนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในปี หกสี่ นะคะจ้ะ ตัวนี้นะคะเป็นกุญแจรีโมทค่ะ เดี๋ยวไปดูออปชันด้านในนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ทั้งสองดอกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็คือมาจากศูนย์เลยนะคะ ไม่ได้มีแต่งอะไรเพิ่มนะคะ เดิมๆจากศูนย์ของเราก็จะเป็นกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Open Cab นะคะ หรือว่าแคปเปิดได้นั่นเอง นะ อ่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะเป็นรถกระบะนะคะของเราเนี่ยมิตซูบิชิของเรานะคะจะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะถ้าเทียบกับค่ายอื่นแล้วนะคะค่ายอื่นจะมีแค่ฝั่งคนขับแต่ของเราจะแถมให้ลูกค้าเออจะมาจากโรงงานเป็นคู่หน้าเลย วันนี้นะคะน้องบูก็จะขอไปส่งมอบรถที่ฉะเชิงเทราก่อนวันนี้น้องบูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าให้ใครมาขวางเรากับความฝัน ไปมันให้ถึงดวงดาว ต้องมีสักวัน บางครั้งมันต้องเหน็ดเหนื่อย บางครั้งก็มีที่ท้อใจ ทนไว้กับความลำบาก สักวันหนึ่งต้องเป็นของเรา
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะน้องบูก็อยู่กับลูกค้าแล้วนะคะพี่ธวัชชัยนาสุบินนะคะตอนนี้น้องบูก็เอารถมาให้ลูกค้าถึงมือลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ธวัชชัยนาสุบินของเรานะคะเจ้าของรถมิตซูบิชิไทรทันนะคะตัวเตี้ยหน้าใหม่นะคะพร้อมแม็กซิ่งนะคะ พี่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ทักเข้าไปในเพจมิตซูรุ่งเจริญพระรามสองอะค่ะ
รู้สึกเหมือนโดนใจครับ เปิดดูแล้ว แล้วมีคนโพสต์ว่าฟรีดาวน์ด้วยมันสวยดีครับก็เลยเรียกครับ
ค่ะ
ก็ทักไปถามพี่เขาครับ
อ๋อ ค่ะก็คือเจอน้องบูกำลังรีวิวรถพอดีนะคะในโพสต์เนาะพี่ก็เลยทักเข้ามาก็คือถามไวตอบไวไหมคะพี่
ถามไวตอบไวครับ
ค่ะตอนนี้น้องบูนะคะขออนุญาตอ่าพาลูกค้าทำเอกสารก่อนก็คือพี่เขาจะ พูดไม่ค่อยเก่งนิดนึง <laughs> ตื่นกล่องได้เนาะ
ครับผม
อ่ะโอเคเป็นคนบ้านเดียวกันก็เลยแบบบอกกันง่ายนะคะอ่าน้องบูก็ขออ่า
<chuckles>
จบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่เนาะจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ